เทสตัวที่2ครับน้องแดงเมตร 50ครับ เอ้า โอ้ขึ้นไปแล้วครับผม โอ้ตรงดิ่งเลย ขึ้นไปแล้วฮะ โอ้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โอ้ขึ้นชันมากตัวนี้ตรงดิ่งเลย ขึ้นตรงดิ่งเลย test เดียวผ่านเลย test เดียวผ่านเลย โอ้โหขึ้นตรงดิ่งเลย เดี๋ยวขอปล่อยเชือกยาวก่อนครับ หมายเลข1ครับน้องแดงหมายเลข1โอ้พุ่งแล้วครับพุ่งแล้วครับลมมาแล้วพุ่งแล้ว ตอนนี้มีอยู่2ตัวนะครับบนฟ้า น้องแดงเมตร 50หมายเลข1ครับ แล้วก็น้องขาวมุก สองห้องถอดหางเมตร 50ครับผม ติดลมบนไปแล้วครับปล่อยเชือกยาวแล้วครับวันนี้ โอ้น้องแดงตัวนี้นิ่งมากเลย ลมเบาลมเบา โอเคผ่านผ่านครับผ่าน วันนี้เทสแค่2ตัวพอนะครับ มืดแล้วครับผม ปล่อยคู่ครับน้องแดงเมตร 50น้องแดงหมายเลข1ครับผมมีทั้งหมด4หนุ่มนะครับจุฬาสีแดงแล้วก็สองห้องถอดหาง สีขาวมุกครับผมเมตร 50เท่ากัน ลมเบาครับลมเบา ลมแรงมาเป็นช่วงๆ โอเคครับสมดุลได้ทั้ง2ตัวครับผม ผ่านครับผ่านครับ น้องแดงเมตร 50ฮะ คู่กับน้องขาวมุกอยู่บนฟ้าน้องขาวมุก น้องแดงหมายเลข1ฮะ